ปัจจุบันเป็นยุคที่พลังงานต่างๆมีราคาสูงขึ้นมากและประเทศไทยเริ่มเผชิญวิกฤตการณ์ด้านพลังงาน จากข้อมูลการใช้ไฟฟ้าภายในประเทศเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมาระบุว่าคนไทยมีปริมาณความต้องการการใช้ไฟฟ้าในครัวเรือนมีมากถึง หนึ่งหมื่นแปดร้อยห้าสิบสาม ล้านหน่วยมากเป็นอันดับสองรองจากการใช้ไฟฟ้าในกิจการขนาดใหญ่ที่ใช้ไฟจำนวน หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง ล้านหน่วย ในขณะที่ปัจจุบันประเทศไทยมีความต้องการไฟฟ้าเพิ่มขึ้นประมาณปีละ หนึ่งพันสองร้อย เมกะวัตต์ ซึ่งสวนทางกับปริมาณพลังงานสำรองของประเทศและของโลกที่เริ่มลดลงเรื่อยๆ ด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้ภาครัฐหน่วยงานเอกชนหรือแม้แต่ประชาชนทั่วไปเริ่มหันมาสนใจเรื่องการประหยัดพลังงานมากขึ้น แต่อย่างไรก็ตามหลายคนยังมองว่าการประหยัดพลังงานเป็นเรื่องไกลตัวและยุ่งยากในทางปฏิบัติ ซึ่งวิดีทัศน์นี้จะชี้ให้เห็นว่าการประหยัดพลังงานเป็นเรื่องใกล้ตัวมากกว่าที่คิด และมีแนวทางปฏิบัติที่ไม่ยุ่งยากสามารถทำได้เองทั้งที่บ้านและที่สำนักงาน ปัจจุบันเครื่องใช้ไฟฟ้าเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องในชีวิตประจำวันเรามากขึ้นแต่อุปกรณ์เหล่านี้ก็มาพร้อมกับค่าใช้จ่ายในด้านพลังงานที่มากขึ้นเช่นกัน การวางแผนเลือกใช้อุปกรณ์พลังงานที่มีประสิทธิภาพสูงและการรู้จักการใช้อย่างประหยัดพลังงานจึงมีความจำเป็นเพราะจะช่วยให้ประหยัดค่าใช้จ่ายและเพิ่มอายุการใช้งานของอุปกรณ์อีกด้วย อุปกรณ์ไฟฟ้าที่สำคัญที่นิยมใช้ในที่อยู่อาศัยและสำนักงานมีอยู่หลายชนิดด้วยกันซึ่งแต่ละชนิดก็มีเทคนิคการอนุรักษ์พลังงานหรือการใช้อย่างประหยัดที่แตกต่างกันไปดังนี้ ตู้เย็นเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มักจะมีใช้ในที่พักอาศัยและสำนักงานเกือบทุกแห่ง ซึ่งเทคนิคการเลือกซื้อการติดตั้งและการใช้งานตู้เย็นให้ประหยัดไฟฟ้านั้นสามารถทำได้ดังนี้ เลือกใช้ตู้เย็นที่มีฉลากประหยัดไฟเบอร์ห้าไม่ตั้งตู้เย็นใกล้แหล่งความร้อนตั้งตู้เย็นให้ห่างจากผนังอย่างน้อย สิบห้า เซนติเมตรเพื่อให้ตู้เย็นระบายความร้อนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ควรเปิดตู้เย็นทิ้งไว้นานๆอย่านำของร้อนเข้าแช่ในตู้เย็น ปิดประตูตู้เย็นให้สนิททุกครั้งและไม่ควรเปิดตู้เย็นบ่อยๆอย่าใส่ของในตู้เย็นจนแน่นเกินไป ตั้งอุณหภูมิให้เหมาะสม ทีวีเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีอยู่ทุกครัวเรือน หรือแม้แต่ในสำนักงานบางแห่ง ก็มีทีวีเพื่อใช้ประโยชน์ด้านต่างๆ ซึ่งเทคนิคการเลือกซื้อและการใช้งานเพื่อการประหยัดไฟฟ้านั้นสามารถทำได้ตามข้อแนะนำดังต่อไปนี้ ปิดทีวีและถอดปลั๊กเมื่อไม่ได้ใช้งาน ไม่ควรปิดทีวีด้วยรีโมทคอนโทรลเพียงอย่างเดียว โดยไม่ถอดปลั๊ก เพราะกรณีนี้ทีวียังคงใช้ไฟฟ้าอยู่ ซึ่งเป็นการสูญเสียพลังงานโดยไม่จำเป็น เลือกซื้อทีวีที่มีขนาดเหมาะสมกับการใช้งาน ทั้งนี้ทีวียิ่งมีขนาดใหญ่ยิ่งกินไฟมาก บางครัวเรือนหรือบางสำนักงานจะมีกระติกน้ำร้อนไฟฟ้าเพื่อให้บริการผู้พักอาศัย ซึ่งกระติกน้ำร้อนไฟฟ้านั้นเวลาใช้งานจะกินไฟฟ้ามากกว่าเครื่องใช้ประเภทอื่นๆ และส่วนใหญ่มักจะถูกเสียบปลั๊กทิ้งไว้เป็นประจำ ทำให้เปลืองไฟมาก ดังนั้นหลักการเลือกซื้อและการใช้งานอย่างประหยัดมีเทคนิคที่ทำได้ง่ายๆ ดังนี้ เลือกขนาดกระติกน้ำร้อนให้เหมาะสมกับการใช้งาน ใส่น้ำให้พอเหมาะกับความต้องการ ถอดปลั๊กทันทีเมื่อเลิกใช้งาน ไม่ต้มน้ำร้อนในห้องปรับอากาศ เพราะจะเป็นภาระทางความร้อนกับเครื่องปรับอากาศ นอกจากนี้ควรทำความสะอาดกระติกน้ำร้อนอย่างสม่ำเสมอ อย่าให้มีตะกรันเกาะ เพราะตะกรันจะทำให้กระติกน้ำร้อนต้องใช้พลังงานมากขึ้น เพื่อทำให้น้ำร้อน เตารีดก็เช่นเดียวกับกระติกน้ำร้อนไฟฟ้า คือมีแผ่นความร้อนจึงเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าอีกชนิดหนึ่งที่ใช้ไฟฟ้าปริมาณมากเมื่อใช้งาน เทคนิคการรีดผ้าให้ประหยัดทำได้โดย รีดผ้าคราวละมากๆ โดยรีดผ้าบางในช่วงเริ่มแรก และก่อนเลิกเพื่อการประหยัดไฟฟ้า พรมหรือฉีดน้ำให้เหมาะสม ไม่เปียกมากจนเกินไป เพราะหากเปียกมากเกินไป ความร้อนของเตารีดจะสูญเสียเพื่อทำให้น้ำที่พรมนั้นแห้ง ตั้งอุณหภูมิให้เหมาะสมกับผ้าที่รีด ถอดปลั๊กก่อนรีดเสร็จประมาณ สองถึงสาม นาที ไม่รีดผ้าในห้องปรับอากาศ เพราะจะเป็นภาระของเครื่องปรับอากาศ นอกจากนี้ควรตากผ้าให้ยับน้อยที่สุด เครื่องคอมพิวเตอร์และปรินเตอร์ เป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าที่สำนักงานขาดไม่ได้ และเป็นอุปกรณ์ที่แต่ละสำนักงานต้องสูญเสียค่าใช้จ่ายด้านพลังงานในแต่ละเดือนสูงมาก ดังนั้นการใช้งานเครื่องคอมพิวเตอร์และปรินเตอร์อย่างถูกต้อง จะช่วยลดค่าใช้จ่ายของสำนักงานได้มากทีเดียว เทคนิคการใช้งานเครื่องคอมพิวเตอร์และปรินเตอร์ให้ประหยัดไฟฟ้าทำได้โดย พิจารณาเลือกซื้อจอคอมพิวเตอร์แบบ แอล ซี ดี เพราะจะกินไฟน้อยกว่าแบบ ซี อาร์ ที ปิดจอคอมพิวเตอร์ทุกครั้งเมื่อไม่ใช้งานเกิน สิบห้า นาที หรือตั้งเครื่องปิดคอมพิวเตอร์อัตโนมัติเมื่อไม่มีการใช้งานเกิน สามสิบ นาที ถอดปลั๊กเครื่องคอมพิวเตอร์และปรินเตอร์เมื่อไม่ใช้งานหรือเลิกงานในแต่ละวัน ทั้งนี้กรณีการเลือกซื้อเครื่องปรินเตอร์นั้นควรเลือกซื้อปรินเตอร์แบบ inkjet เพราะประหยัดไฟฟ้ากว่าปรินเตอร์แบบเลเซอร์ อย่างที่กล่าวให้ทราบไว้ในตอนต้นนั้นแล้วว่า อุปกรณ์ไฟฟ้าหากยังเสียบปลั๊กอยู่ ก็จะยังกินไฟไปเรื่อยๆ แม้จะไม่ได้ใช้งานก็ตาม ดังนั้นเพื่อการประหยัดไฟและอำนวยความสะดวกกับผู้ใช้งาน จึงมีอุปกรณ์ที่ช่วยในการควบคุมการจ่ายไฟให้กับอุปกรณ์ โดยจะเป็นในรูปของการตั้งเวลาเปิดปิด เช่น timer switch เป็นต้น ระบบแสงสว่างเป็นอีกระบบหนึ่งที่มีค่าใช้จ่ายด้านพลังงานสูง ดังนั้นการจัดการระบบแสงสว่างที่เหมาะสม จะช่วยลดค่าใช้จ่ายในสำนักงานและครัวเรือนได้ อุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับแสงสว่างโดยตรงคือหลอดไฟ ซึ่งหลอดไฟที่ใช้อยู่ในปัจจุบันมีหลากหลายชนิด ซึ่งแต่ละชนิดก็มีประสิทธิภาพและกินไฟมากน้อยแตกต่างกันออกไป หลอดไฟเพื่อการส่องสว่างในปัจจุบันสามารถแบ่งออกเป็นสามประเภทใหญ่ๆ คือ ประเภทที่หนึ่ง หลอดเผาไส้ร้อน ซึ่งใช้หลักการเผาไส้ด้วยกระแสไฟฟ้าภายในหลอดให้เกิดแสงสว่าง ประเภทที่สอง หลอดปล่อยประจุก๊าซ ใช้หลักการปล่อยประจุจากกระแสไฟฟ้าให้ไหลผ่านก๊าซในหลอดไฟเพื่อให้เกิดแสง และประเภทที่สาม หลอด แอล อี ดี โดยใช้หลักการปล่อยแสงของไดโอดเพื่อให้เกิดแสงสว่าง เทคนิคการประหยัดพลังงานในระบบไฟฟ้าแสงสว่าง เปิดเท่าที่จำเป็น และปิดเมื่อเลิกใช้งาน ใช้อุปกรณ์ควบคุมการเปิดปิดไฟอัตโนมัติ เช่น photo switch timer switch และ motion switch เป็นต้น เปลี่ยนชนิดหลอดเพื่อลดกำลังไฟฟ้า โดยเฉพาะการเลือกใช้หลอดฟลูออเรสเซนต์ชนิด ที ห้า หรือหลอด แอล อี ดี เพราะกินไฟน้อยกว่า นอกจากนี้การลดจำนวนหลอดต่อโคม และติดตั้งสวิตช์กระตุก และใช้โคมสะท้อนแสง ก็เป็นอีกทางในการใช้ไฟอย่างมีประสิทธิภาพ การปรับอากาศให้ผู้อยู่อาศัยรู้สึกสบายนั้น จำเป็นจะต้องควบคุมอุณหภูมิและความชื้นในห้องให้เหมาะสม อุปกรณ์ที่ทำหน้าที่ดังกล่าว คือเครื่องปรับอากาศ ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่นำความร้อนที่อยู่ในห้องไปปล่อยทิ้งด้านนอก ซึ่งจะทำเช่นนี้ได้ต้องใช้พลังงาน ทำให้เกิดการสิ้นเปลืองค่าไฟฟ้าตามมา แนวทางการประหยัดพลังงานในเครื่องปรับอากาศสามารถทำได้ดังนี้ ป้องกันการถ่ายเทความร้อนจากด้านนอกเข้ามาในห้องปรับอากาศเช่น ปลูกต้นไม้บังแดดให้แก่ผนังหรือหน้าต่างที่รับแสงแดด เพื่อลดปริมาณความร้อนที่ถ่ายเทเข้าสู่ห้อง หรือติดตั้งกันสาดที่ด้านนอกบ้าน หรือติดผ้าม่านหรือมู่ลี่ไว้ด้านหลังกระจกหน้าต่าง หรือติดตั้งฉนวนกันความร้อนไว้เหนือฝ้าเพดานหรือใต้หลังคา เพื่อลดการส่งผ่านรังสีความร้อนจากดวงอาทิตย์เข้าสู่ห้องที่มีการปรับอากาศ เลือกซื้อเครื่องปรับอากาศเบอร์ห้าที่มีเทคโนโลยีประหยัดพลังงานที่ติดมากับเครื่อง เช่น โปรแกรมตั้งเวลา เพื่อกำหนดเวลาเปิดปิดการทำงานของเครื่องปรับอากาศ ซึ่งจะช่วยประหยัดพลังงานได้ โปรแกรมปรับตั้งอุณหภูมิอัตโนมัติขณะนอนหลับ หรือ Sleep Mode หรือมีเซ็นเซอร์ตรวจจับความร้อน ซึ่งฟังก์ชันเหล่านี้จะช่วยให้ผู้ใช้เครื่องปรับอากาศมีทางเลือกในการใช้งานที่เหมาะสมกับช่วงเวลา กิจกรรม และสภาวะของการใช้งานมากที่สุด ซึ่งจะส่งผลต่อการประหยัดพลังงาน และค่าไฟของสำนักงาน และที่พักอาศัย การติดตั้งและใช้งานเครื่องปรับอากาศอย่างถูกวิธี จะช่วยให้เครื่องปรับอากาศทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ ซึ่งหลักการติดตั้งที่เหมาะสมสามารถทำได้ดังนี้ ติดตั้งคอยล์เย็นและคอยล์ร้อนของเครื่องแบบแยกส่วนให้ใกล้กันมากที่สุด เพื่อให้คอมเพรสเซอร์ทำงานน้อยที่สุดในการขับเคลื่อนสารทำความเย็นในระบบ ติดตั้งคอยล์ร้อนไม่ให้โดนแดด หรือหากมีมากกว่าสองตัว ไม่ควรหันหน้าลมร้อนเข้าหากัน เพื่อให้การระบายความร้อนทำงานอย่างเต็มที่ อย่าวางสิ่งของกีดขวางทางลมเข้าและลมออกของคอยล์เย็นและคอยล์ร้อน เพราะจะทำให้เครื่องปรับอากาศถ่ายเทความร้อนได้ไม่ดี นอกจากนี้โดยปกติ ท่อสารทำความเย็นต้องหุ้มฉนวน การใช้งานเครื่องปรับอากาศอย่างถูกวิธีทำได้โดยการควบคุมการทำงานเครื่องปรับอากาศให้เป็นอัตโนมัติตามฟังก์ชันที่มีมากับเครื่อง เช่น ตั้งอุณหภูมิเครื่องปรับอากาศไว้ที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส ปิดเครื่องปรับอากาศทุกครั้งที่เลิกใช้งาน หรือตั้งเวลาปิดการทำงานของตัวเครื่องไว้ล่วงหน้า เพื่อให้เครื่องหยุดเองโดยอัตโนมัติ หลีกเลี่ยงกิจกรรมที่ทำให้เกิดความร้อนและความชื้น เช่นการทำอาหารหรืองานครัว หรือกิจกรรมที่ก่อให้เกิดความร้อนและความชื้นอื่นๆในห้องปรับอากาศ เพราะความร้อนและความชื้นเหล่านี้จะเพิ่มภาระของเครื่องปรับอากาศ นอกจากนี้ควรบำรุงรักษาเครื่องปรับอากาศอยู่เสมอ เช่น หมั่นทำความสะอาดแผ่นกรองอากาศ อย่าให้มีฝุ่นเกาะ เพราะฝุ่นเหล่านี้จะกีดขวางการกระจายลมเย็นของเครื่องปรับอากาศ ตรวจสอบสภาพฉนวนหุ้มท่อสารทำความเย็นอย่างสม่ำเสมอ และควรล้างเครื่องปรับอากาศอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ครั้งต่อปี นอกจากการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างเหมาะสม ดังที่กล่าวมาแล้ว การรู้จักออกแบบหรือวางกรอบอาคารให้ถูกต้อง ยังช่วยให้อาคารเย็นสบาย และช่วยลดการสิ้นเปลืองพลังงานในอาคารได้ด้วย เทคนิคการออกแบบอาคารให้ประหยัดพลังงานนั้นสามารถทำได้โดยยึดหลักดังนี้ อาคารควรมีการระบายอากาศโดยวิธีธรรมชาติ เช่น ควรมีหน้าต่าง มีช่องเปิดที่ช่วยให้ลมผ่านได้โดยสะดวก หรือทำช่องลมช่วยระบายอากาศใต้หลังคา หรือช่องลมช่วยระบายความร้อนออกทางหน้าจั่วของหลังคา อาคารควรมีการใช้แสงสว่างจากธรรมชาติ เพื่อลดการใช้แสงสว่างจากหลอดไฟ แต่เนื่องจากแสงสว่างจะนำเอาความร้อนเข้ามาในอาคารด้วย ดังนั้นการนำแสงสว่างธรรมชาติเข้ามาใช้งานในอาคาร ต้องหลีกเลี่ยงรังสีดวงอาทิตย์โดยตรง และควรเลือกใช้เฉพาะแสงสว่างจากรังสีแบบกระจาย ประการต่อมา วางทิศทางอาคารให้ถูกต้องทิศทางของดวงอาทิตย์ เช่น ให้ดูแนวของแสงอาทิตย์ที่จะส่องถูกผนังอาคาร โดยเฉพาะห้องที่มีการปรับอากาศ หรือหันด้านแคบของอาคารไปทางทิศตะวันออก ตะวันตก หรือให้ด้านแคบของตัวอาคารหันไปทางที่ได้รับแสงอาทิตย์ตอนบ่าย เป็นต้น ประการสุดท้าย สร้างสภาวะแวดล้อมอาคารให้เย็น ด้วยการปลูกต้นไม้ใหญ่ และปลูกพืชคลุมดิน บริเวณรอบอาคาร เนื่องจากการคายน้ำของต้นไม้รอบๆอาคาร จะช่วยลดอุณหภูมิของอากาศโดยรอบ เป็นการลดการสะสมความร้อน และนอกจากนี้ต้นไม้ยังช่วยดูดซับฝุ่นและเสียงได้อีกด้วย จะเห็นได้ว่าการประหยัดพลังงานนั้นไม่ใช่เรื่องไกลตัวและสามารถปฏิบัติได้ง่าย ทุกคนสามารถลงมือทำได้ด้วยตนเอง ซึ่งจะทำให้พลังงานถูกใช้อย่างคุ้มค่า และมีผลพลอยได้คือการใช้พลังงานที่ลดลงอีกด้วย นอกจากนี้หากทุกครัวเรือนทุกสำนักงานในประเทศ ช่วยกันลดการใช้พลังงานดังวิธีที่กล่าวไว้ในวิดีทัศน์นี้แล้ว ประเทศชาติจะประหยัดค่าใช้จ่ายด้านพลังงานได้อย่างมหาศาลทีเดียว